ละเอียดฉ่ำ
เนื้อเนียน
เนื้อเนียน
เนื้อเนียนมาก
เนื้อเนียนนะอันนี้ปั่นแบบ เหมือนปั่น
Okay, let's go.
เครื่องปั่นได้2อันคุณหนัก ได้2อันอันหนึ่งเป็นโหปั่นหยาบเขาเรียกว่าโหปั่นหยาบปั่นแห้งแล้วหยาบนะแม่ไม่ใช่เอาน้ำใส่เข้าไปกระซวกกระซวกไม่ได้นะคะมันจะรั่ว
ไม่แตกแข็งแรงไม่แตกไม่แตก
มือจริงๆอะ ไม่แตกค่ะไม่แตก
ไม่แตก
ค่ะไม่แตกค่ะมาหลุดมือดิฉันไปแล้วค่ะเครื่องปั่นโหเด้งได้ หลุดมือนี่นะคะเป็นปั่นแห้งนะปั่นพริกปั่นเขาเรียกอะไรปั่นพริกปั่นกระเทียมนะคะปั่น หมูสับปั่นอะไรได้หมูสับก็ช่วยนิดนึงนะคะทำให้มันชิ้นเล็กๆนิดนึงทำได้นะคะชิ้นต่อไป เป็นเครื่องค่ะ เป็นโถใหญ่อันนี้โถใหญ่สำหรับปั่นอะไร อันนี้ถ้วยตวงสำหรับตวงพวก น้ำหวานนะคะน้ำหวานน้ำอ้อยน้ำอะไรน้ำผึ้งอะไรก็ว่ากันไป ไม้พายสำหรับคนค่ะ สุดท้ายฝาปิดแน่นหนา แน่นหนา อันนี้ออกก่อนทำไม อันนี้ของโชว์บริษัท ผมปั่นข้างในใบมีดอยู่ข้างในถอดล้างยังไงถอดล้างอย่างนี้ ใส่กลับเข้าไป วางปิดเลยนะคะ ปึ๊บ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 กำลังไฟ700 วัตต์ค่ะแรงปั่นมหาศาลอยู่ปั่นน้ำผงน้ำแข็งได้แต่สิ่งที่สามารถทำได้ดีกว่านั้นคือมันสามารถปั่นน้ำจิ้มได้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มในโถอันนี้กัน โถไม่ใช่โถแก้วค่ะถ้าโถแก้วมีของพานาค่ะโถเป็นโถพลาสติก food grade ไม่สามารถปั่นของร้อนได้ไม่แนะนำ
วัสดุ BPA
วัสดุคืออะไรนะ BPA ย่อมาจากอะไรไม่ทราบ
BPA กันเชื้อรา
กันเชื้อราคือหลายๆคนบอกว่าทำไมถึงไม่สามารถปั่นน้ำร้อนได้เพราะถึงมันจะเป็น food grade แต่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับน้ำร้อนแบบจัดๆน้ำร้อน90 องศาเนี่ยคือมันมีผลนะ มันเป็น food grade แต่ว่าคือร้อนมากๆคือมันมีผลมันจะมีวัสดุ food grade สำหรับอาหารร้อนเหมือนกับที่ไปซื้อ Tupperware ค่ะ Tupperware เขาจะเขียนติดเลยว่าทำได้นะคะตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะสาธิตไปทีละอย่างนะคะเปิดได้เลยเราทำเป็นเมนูหุงข้าวเพื่ออุ่นน้ำเดี๋ยวน้ำเดือดเราเอาหมูลงเสร็จปุ๊บอันนี้แล้วลูกค้าบอกว่ากลิ่นจะติดไหมไม่ต้องกลัวหม้อหุงข้าวที่เราใช้ถ้าดีๆบางตัวถอดตัวข้างบนได้ถอดตัวพวกนี้ออกไปล้างได้ ตัว4719ตัวใหม่ถอดได้ตัวนี้มันถอดไม่ได้แต่อันนี้คือเราใช้สารพัดประโยชน์เราล้างเสร็จปุ๊บเราสามารถใช้ผ้าชุบน้ำเบาๆผ้า ชุบน้ำเบาๆหรือน้ำสบู่ล้างเช็ดได้นะคะ อันนี้น้ำตาลปี๊บ ทำไมถึงใส่น้ำตาลปี๊บเพราะจะได้หอม กับข้าวบ้านหนูถ้าหนูกินเองไม่มีผงชูรส เราไม่ใส่อูมามิ นะคะกับข้าวอร่อยด้วยเสน่ห์ปลายจวักของเรานะคะปรุงไปเองเลยนะคะอันนี้ใส่ไปก่อนนิดเดียวพอเดี๋ยวจะหวานไปเพราะว่าบ้านนี้ไม่ค่อยกินหวานกันบ้าน Sinsiam ไม่ค่อยชอบกินหวานกันใส่อีกนิดนึงเพราะว่าฉันชอบหวานคนอื่นไม่กิน ใส่อันนี้น้ำปลานะคะปิดยี่ห้อก็ต้องปิดยี่ห้อ น้ำปลาตาทิพรส
ใช่
ได้ใช่ไหม
สปอนเซอร์เข้า
เดี๋ยวสปอนเซอร์เข้าใส่ลงไป แล้วเพื่อสุขภาพที่ดี ใช้มะนาวสด ซื้อเมื่อวานเก็บในตู้เย็นตู้เย็นยี่ห้ออะไรดีดีหมดทุกยี่ห้อระบบแทบไม่ต่างกันพวก refresh ต่างๆแต่ชอบแบรนด์ไหนให้ซื้อแบรนด์นั้น ซื้อให้ขนาดพอดีหรือเปล่าวิธีการเลือกซื้อตู้เย็นที่ถูกต้องคือซื้อให้มันมีขนาดที่พอเหมาะค่ะอย่างเช่นอยู่กัน3คนซื้อตู้เย็น6คิวตายแล้วแม่จะเก็บอะไรได้บ้างอะน้ำก็จะหมดละไม่ต้องซื้ออะไรที่มันแบบพอดีนะ บางครั้งคือ เขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายซื้อของ2อย่างนั้นเสียมากละนะคะ ฉันต้องมีดหน่อยนะ อ่ะเกือบลืมไปเนื่องด้วยมันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เราจะใช้
ไปกินมิชลินไง
โอ้ตายขึ้นไปก็จะร้องไห้ก่อนเนาะอยากนอนเหมือนกัน
ไม่ต้องขึ้นนะชั้นหนึ่งชั้นจี
อยากเป็นแบบเวอร์ชันแบบของ staycation เหมือนกันเพราะว่ายังคิดอยู่ว่าปีนี้ vacation ไม่ทันก็จะไป staycation อยากนอนที่ดุสิตคือ10,000น้ำตาจะไหลอยู่ ใช้งานง่าย สะดวกสบายค่ะ บ้านเรามีของครบมีอะไรครบนะสะดวกสบายไปหมดซะทุกอย่าง เครื่องปั่นน้ำผลไม้ได้ไม่พอปั่นน้ำจิ้มก็ได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนน้องปั่นขายได้เป็นวันหนึ่งได้เป็นกี่ร้อยไม้ไม่รู้ลูกชิ้น
ฉุนสิ
ชุนพริก พี่จงดี มือเราเป็นมะนาว
นู่นคนนี้เลย
เดี๋ยวก่อนไปเรียกใครก็ได้มาชิมสักคนลูก นะหาคนชิมก่อนตอนนี้คือมือมันชิมเองไม่ได้ เดี๋ยวให้เขาแจกคอยให้เนาะ
ใส่ถ้วยถ้วยเขาชิมเลย ถ้วยช้อน
ขอโทษ ไปให้เขาแตะ
มีถ้วยไหมนะ
มีเนี่ย มะนาว เค็ม ละเอียดฉ่ำ
เนื้อเนียน
เนื้อเนียน ไม่ต้องถึงมิชลินสตาร์ค่ะทำกินเองที่บ้านก็ได้ อยากจะให้มันสวยนิดนึง อยากจะให้มันสวยนิดนึงตอนนี้คือมือ แตกทับไปหมด สวยละ
เนื้อเนียนมาก
เนื้อเนียนนะอันนี้ปั่นแบบ เหมือนปั่นสมูทตี้
ฝากกดติดตามร้านค้า
และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้าน Sinsiamplus นะคะ